ชาย ชาตโยดมเผยสภาพจิตใจ มิค เบนซ์ หลังเจอมรสุมข่าว จากกรณีที่ศาลแขวงพระนครเหนือมีคำสั่งจำคุกเบนซ์ พรชิตา และมิค บรมวุฒิคนละ 6 เดือน โดยโทษจำคุกให้รอการลงโทษ 1 ปี และปรับเป็นเงินคนละ 6,000 บาท รับเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หลังตรวจสอบว่ามีการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดได้มีโอกาสเจอชาย ชาตโยดม พี่ชายของมิค บรมวุฒิก็ได้เปิดใจ ก็มีโอกาสได้คุยอยู่คุยกันตลอด และคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เรารู้จักน้อง รู้จักมิกและเบนซ์ชายรู้อยู่แล้วว่าก้นบึ้งของหัวใจ เจตนาของเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใคร และขั้นตอนอะไรต่างๆ ที่มันและเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย การให้กำลังใจเป็นหลัก แต่ว่าอะไรที่จะต้องเป็นขั้นตอนและต้องดำเนินการต่อไป เราก็พยายามที่จะช่วยเท่าที่เราช่วยได้ และเป็นกำลังใจให้ในวันที่เขาอาจจะมีความรู้สึกมากมายที่มันเกิดขึ้น คนเราอยู่มาก็ไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้ ชายเชื่อว่าเขาก็ต้องการกำลังใจ และอยากให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเร็วๆ พอคนเราอยู่กับความรู้สึกแบบนี้นานๆ มันก็คงจะไม่ดี ถามว่าไหวไหมก็ไหวนะ แต่ก็ดูออกว่ามีช่วงที่เขาเปลี่ยนไปเงียบไปกังวล มันเกิดขึ้นอยู่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันยากกับการที่จะต้องออกมารับมืออะไรที่เขาไม่คาดคิด และเขาไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจ หรืออยากจะทำร้ายใคร แต่มันเข้ามาโดยที่คือ บอกว่าเขาไม่รู้ มันก็เขาไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเมื่อมันมีอะไรเข้ามา เขาก็ยอมรับว่าถ้าเขารู้เท่าไม่ถึงการ เป็นความผิดที่เขาเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่อย่างที่บอกว่าในฐานะที่เรารู้จักเขามาตลอดทั้งชีวิต ชายเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง เป็นคนที่ไม่คิดที่จะทำร้ายใคร และเขาก็จริงใจ เปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้ว ทุกคนแทบจะเห็นทุกอนูในทุกอย่างของมิก ทั้งครอบครัวและครอบครัวเรา มันอยู่ด้วยกันมาเป็น 20 ปี 30 ปี เขาไม่อยากทำร้ายใครอยู่แล้ว ในวันนี้ที่มีข่าวออกมาก็มีคนโทรมาหาชายเยอะมาก ไม่ใช่ว่าโทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โทรมาเพื่ออยากจะให้กำลังใจ และอยากจะช่วย ที่ไม่ได้คุยกันมาเป็น 10 ปี 20 ปี ว่าจำพี่ได้ไหม พี่ทำงานอยู่ด้านนี้ เรื่องนี้อยากจะช่วย บอกโทรมาหาพี่ได้เลย คือมีคนโทรมาแบบนี้เยอะมาก คือชายสรุปได้ว่าคนรักมิกกับเบนเยอะมาก คนรอบข้างก็มีแต่คนเห็นใจและเข้าใจ และอยากจะช่วยมากกว่า ชาย ชาตโยดมกล่าว